เบิ่งครับพี่น้องเกลือ เกลือนะครับนี่บ่แม่นน้ำแข็งนะครับนี่ครับ งามแฮงพี่น้องงามแฮงเกลือ เป็นสั้นเป็นสั้นพี่น้อง งามแฮงครับงามแฮง วันมันเมืองเกลือแล้วครับพี่น้องเนี่ย โอ้เป็นสั้นเป็นสั้นงามแฮงเนาะ
ตาลังเกลือ
เออปะการังเกลือมัน เมาเอี่ยมว่า โอ้ยแรงงานไทยเฮาคักอยู่ คักอยู่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พ่อพี่น้องคนไทยนำกันครับ ครับ พ่อพี่น้องคนไทยคือกันเฮ็ดงานอยู่ข้างเดดซีครับพี่น้อง กำลังขึ้นรถเข็น โอ้ลมแฮงพี่น้องลมแฮง ครับ อยู่สวนอินทผลัมครับพี่น้องสวนอินทผลัมเพิ่น แรงงานไทยครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศย่างนี่แหละครับพี่น้องบ้านนี่เพิ่นก็สิประมาณนี้ครับ เพิ่นน่าจะเฮ็ดงานแต่งนะครับพี่น้องแต่งตัดแต่งนี่ครับ ตัดแต่งอินทผลัมครับพี่น้องครับแรงงานไทยเฮาเห็นรถเข็นอยู่สองคันแต่บ่ฮู้ว่า มีจักคนครับพี่น้อง เฮ็ดงานนำกันนี่ครับ ต้นอินทผลัมเพิ่นก็จะต้นสูงจักหน่อยพี่น้องประมาณ10 เมตรขึ้นครับ ไปแล้วครับพี่น้องเพิ่นจอดให้ลงยางก็ต้องยางเดี๋ยวบ่ทันเพิ่น เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าจะพาไปเที่ยวไส เพิ่นเอาดินเอานี่แหละครับเพิ่นมาตรวจนี่ น่าจะเป็นนักเรียนบ้านเพิ่นครับพี่น้อง เบิ่งแล้ว น่าจะเป็นนักเรียน
1 מטר. עכשיו 1 מטר ו-20, כן. ראית אנחנו איפה ישן? ים שמה, לאט לאט יורד, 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 פעם. כן. כן, יש עמוק, 300 מטר, אז ייקח עוד זמן.
โอ้ พี่ว่าจะไป
כן, כן, זה.
ดินยุบ
ים הולך, מים פה.
อ๋อ
הולך גם, זהו. יעבור.
ยามน้ำลดพี่น้องน้ำลดดินก็จะยุบลง อาจจะ
למטה מלח.
มีลัก
מלח, גם נם סוכר. נם סוכר, קח מלח, בום.
บูม
מבין?
ไม่วินไม่วิน
น้ำตาลกับเกลือ
น้ำฝนพี่น้องน้ำฝนมา นี่ครับเบิ่งพี่น้อง หัวหน้าว่านี่ครับ เป็นหลุมยุบเพิ่นว่าเพราะว่าน้ำทะเลนี่ลดลงปีละเมตรพี่น้อง น้ำทะเลที่เค็มนี่จะลดลงปีละเมตรละเมตร แล้วที่นี่ยามหน้าฝนนะครับ เป็นน้ำที่ว่ามี มันจะมีน้ำตาลคือว่าน้ำมันจะบ่เค็มนะครับ พี่น้อง นี่ครับน้ำบ่เค็ม ลงนี่มันก็จะยุบครับ นี่ครับ มันก็จะยุบลงนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เป็นหลุมเลยพี่น้องเบิ่งครับ หัวหน้าว่าอย่าย่างไปใกล้นะครับ อันตราย นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง ยุบหลายหม่องครับพี่น้อง สำหรับที่ว่าน้ำลดลงจะลดลงปีละเมตร ปีละเมตร เมตรครึ่งครับพี่น้อง ลดลงเรื่อยๆครับ เพิ่นว่า
กากมันไหม
กากเกลือ
แม่น
กินได้บ่
กินบ่ได้แล้ว
ห้ามกินเด้ บ่ให้กินเด้ มันเค็มคักเด้
ต้มปุ๊บมันก็สิมาเป็นเกลือเป็นเม็ด
บ่ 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 มันกินบ่ได้ บ่คือเกลือบ้านเฮา ไป ไปพุ่นต่อ เกลือบ้านเฮามันกินได้ บ้านนี้เขาบ่ให้กินเด้ มันเค็ม เค็มคัก เค็มแฮง มันอันตราย เขาบ่ให้กิน กินบ่ได้ครับพี่น้องครับ เกลือเดดซีกินบ่ได้คือเกลือบ้านเฮานะครับ พี่น้องเบิ่งครับ สุดยอด สุดยอด เอาเป็นไดความเค็ม หัวหน้าเพิ่นว่าบ่ให้กินเด้ โอ้ เป็นเกลือไปแล้วพี่น้อง มันทิ่มได้อยู่ มันก็เค็มแหละ แต่ว่าหัวหน้าเพิ่นบ่อยากให้กิน
พี่นี่แห้งเป็นสั้นเลยนี่
นี่ก็เป็นสั้นคือกัน งามคือกัน ปาด เกลือบ่ต้องยืนอยู่นี่ก็มีแต่เกลือ พี่น้อง เค็มคือหลาย เกลือกับทรายปนกันพี่น้อง กัดก้อนไว้ครับ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ อื้อหือ ครับ มีแต่สั้นเกลือพี่น้อง ปาด งามงามงาม งามแฮงพี่น้อง งามแฮงครับ สั้นเกลือ ข้างหลังก็เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง เกลือเป็นสั้นเป็นสั้นเลยครับ เกลือแล้วจับกันเป็นก้อนแล้ว คือเกลือก้อนแก่นบ้านเฮานี่แหละ นี่เห็นบ่ มันจะจับกันเป็นก้อนแบบนี้แหละ โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง จับกันเป็นก้อนเป็นก้อน วันแม่นไอ้เป็นสั้นเป็นสั้น วันแม่นไอ้ วันแม่นหางต่อแล้วบ่าวบอย วันหางต่อพุ่น ถึงเป็นสั้นอยู่พุ่น ขาวเบิดตัว มีแต่เกลือแต่เฮายืนเนี่ย พุ่นน่ะ ปลาตัวนั้นแฮงงามมา พุ่นเมีย สั้นเป็นสั้น งามแฮงอีหลีปะ งามครับพี่น้อง งาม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  นี่ครับ น้ำทะเลลดลงปีละเมตรเพิ่นว่านะครับ หัวหน้าว่าปีละเมตร ปีละเมตร เมตรครึ่งประมาณนี้ครับ นี่ครับ สั้น มีแต่เกลือนะครับ ตัวนี้เค็มคักอีหลีพี่น้อง ครับ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ แต่หัวหน้าเพิ่นบ่ให้เข้าใกล้นะครับ ตัวนี้นะ ดินยุบเพื่อนครับพี่น้องนี่ครับ ดินยุบลง เวลามันไอ้น้ำทะเลมันลดลงไปเห็นบ่ครับพี่น้อง น้ำทะเลลดลงไปแล้วบัดนี้ก็ น้ำทะเลลดลงไปแล้วบัดนี้ก็ไอ้นี่ครับพี่น้อง ไอ้คือว่า เวลาฝนตกมานะครับพี่น้อง น้ำฝนมาเพิ่นก็จะยุบลงแบบนี้นะ หัวหน้าว่าครับพี่น้องครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แต่ย่านพี่น้องเข้าใกล้บ่ได้ อยู่ประมาณนี้แหละ ช่วงนี้ก็กำลังแยกพี่น้อง อันตรายเลือดครับ นำชายหาดมีแต่เกลือครับ ชมบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง ครับ ขาวโพลนครับพี่น้อง เป็นเกลือเค็มที่สุดในโลก เพิ่นว่า นี่ครับบรรยากาศ เบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง เป็นผาย้อยงามเลยครับนี่ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นผาย้อยงามครับพี่น้อง งามนี่ เบิ่งครับพี่น้อง เกลือ เกลือนะครับนี่ บ่แม่นน้ำแข็งนะครับ นี่ครับ งามแฮงพี่น้อง งามแฮง เกลือ เป็นสั้นเป็นสั้นพี่น้อง ความหนาของเกลือ จับกันเป็นก้อนเป็นสั้นเป็นสั้นเลยครับ งามแฮงพี่น้อง งามแฮง ปรากฏการณ์จากธรรมชาติครับ ทางพุ้นก็งามพี่น้อง เป็นสั้นคือกัน เพราะว่าน้ำทะเลมันจะลดลงไปเทื่อละ เดี๋ยวพี่น้อง เวลาเพิ่นมาจับกันเป็นก้อน น้ำทะเลลดลงไปก็จะมีการยุบตัวของดินของหยังครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศ เมลัก เช็ค เนี่ยพี่น้อง เป็นสั้นเป็นสั้นงาม มา ยคนโล ยคน โอเคน ยคนโล ยคน โอเคน โอ้ เมลัก นี่ครับพี่น้อง เป็นก้อนเลย ยคน โอเคน ยคน โอ้ เป็นเม็ดกลมงามแฮงเลยครับพี่น้องนี่ เนี่ยเป็นเม็ดกลมงามแฮง แต่ว่าความเค็มนี่บ่ต้องพูดถึงครับพี่น้อง เกลือทั้งนั้นพี่น้องหัวหน้า เพราะว่าเพิ่นน้ำยกไปยกมาก็มาจับกันเป็นก้อน มีแต่เม็ดกลมๆ พี่น้อง เม็ดกลมๆ งามเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกนักศึกษาพวกนี้เพิ่นออกมาลองพี่น้อง เกลือ โอ้ หนาพี่น้อง หนาตัวนี้ครับ ครับ จับกันเป็นก้อนหนาเลยครับ ครับ โอ้ น้ำยกพี่น้อง น้ำยกมาพอดี นี่ครับ น้ำตัวนี้ครับ งามพี่น้อง งามนะครับ แถวนี้ครับ มันจะเป็นช่วงที่ว่าเค็มที่สุดแล้วครับพี่น้อง ผมว่า ย่างอยู่นี่มีแต่เกลือแล้วครับพี่น้อง ย่างอยู่นี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ แข็งปก เอฟ อ๋อเม็ด บูม <laughs> ผมมาทืบครับพี่น้องผมทืบหัวหน้าว่าอย่าทืบไปอย่าไปทืบมันเดี๋ยวมันจะพังเหอะลงมันว่านะครับ <laughs> มันบ่พังครับหนาแฮงว่าน้ำแข็งครับพี่น้องนี่ แผ่นนี้นะครับ เป็นงามแฮงพี่น้อง สวยงามมากเลย ครับมาชมกันครับ บรรยากาศ ครั้งนี้น่าจะย้อนแสงจักหน่อยผมว่า งามงามแต่หัวหน้าบ่ให้ลงใกล้พี่น้องนี่ มันจะมีห้อยแยกมีอันนี้แบบนี้ครับพี่น้องนี่ ครับ หัวหน้ายันแต่ว่ายันมันพังเหอะลงนะครับ แต่ว่าข้างล่างนี่เป็นเกลือเบิดนะครับนี่พี่น้องเบิ่งครับ จะเป็นก้อนเกลือเบิดเลยแข็งเบิดเลยครับ ย่างไปนี่มีแต่เกลือแล้วครับนี่ มีแต่เกลือ อย่าไปใกล้เลยเด้อ ระวังเด้ออย่าไปใกล้หลายมันอ้าหลายอยู่นะหัวหน้าว่า พูดนะ เดี๋ยวพี่น้องจับกันเป็นก้อนน้ำจะลดลงไปนี่ก็จะเป็นสั้นเป็นสั้นแบบนี้ งามแฮงครับงามแฮง วันมันเมืองเกลือแล้วครับพี่น้องเนี่ย โอ้เป็นสั้นเป็นสั้นงามแฮงเนาะ
ปะการังเกลือ
เออปะการังเกลือมัน เมาเอี่ยมว่า โอ้ยแรงงานไทยเฮาคักอยู่ คักอยู่พี่น้อง พูดนะ ถ่ายรูปกัน ย่างไปได้อยู่บ่บ้าดิน
มาแต่ครับเอาข้ามมา
ฮะ บ่ฟังบ่ย่างไปได้อยู่บ่
אתה רוצה?
เดี๋ยวพี่น้องหาหมองขึ้นยืนพี่น้อง ฮะ โอ้ ตบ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 ลาย
אולי.
เดี๋ยวพี่น้องมายืนพากันขึ้นมายืนทั้งนี้ครับนี่ ยืนอยู่ทั้งนี้ครับนี่ทั้งเกลือนะครับ ยืนอยู่บนครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับบรรยากาศถือว่าสวยงามครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่ๆน้องครับนี่ครับบรรยากาศ
אתה רוצה?
โละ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 
לא, למה לא?
มามามามิสลิม
כן, קפץ בפנים.
โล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 
קצת swimming.
อุไรอุไรบูมมา อุไรบูม
איפה בו?
นะครับ บูมโลบูม อุไรโอ้โหเมียด
אולי.
อุไรอุไรเพิ่นบอกให้ลงไปหันครับพี่น้องบ่กล้าลงไปครับมันอยู่ใกล้ติด ริมตลิ่งนะครับพี่น้องครับ ย่านนะครับพี่น้อง ย่านแบบว่ามันจะพังเฮอลงครับพี่น้องครับงามครับเบิ่งบรรยากาศเหมือนกันครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะไปหม่องใหม่ต่อครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะไปหม่องใดครับ งามแฮงครับพี่น้อง งามแฮง บรรยากาศทะเลเดดซี คักหลายพี่น้อง คักหลายบรรยากาศ